ชัดครับว่าถูกกี่งวดติดนะครับ
ยี่สิบเก้าจ้ะ
ยี่สิบเก้างวดติด
ติด ยี่สิบเก้างวด
ฮือฮาทั้งตำหนักเลยนะ
โอ้โห
อันนี้เข้าทั้งหมดยี่สิบเก้านี้คือเข้าเลขฝันตัวเองหรือว่าตามอาจารย์
ขอน
เลขฝันตัวเองเพิ่งเพิ่งรู้จักอาจารย์งวดเอสี่สี่กับสี่หกจ้ะ
มาด้วย อ๋อสี่
อ
อื
สี่หก
ื
ม
ม
อืมแต่ส่วนมากจะเข้าเลขฝันตัวเอง
จ้ะ
ยี่สิบเก้างวดเดี๋ยวต้องขอเบอร์โทรแม่ไว้แล้วแหละ
ยี่สิบเก้างวด ถูกอ่า
โอ้โหถูกยี่สิบเก้า สองเก้าไม่หรอ
อืม
เก้าสองตรงกับเลข
เก้า
เอา
อาจารย์
สอง
แล้วเอาแล้วยี่สิบเก้างวด
อีกแล้ว
ติดติดเลยไหมครับหรือว่ามีเว้นมีอะไรมั่ง
เว้นอยู่สองงวดจ้ะ
เว้นอยู่สองงวด
อ๋อเว้นอยู่สองงวด
ยี่สิบเก้างวดเว้นสองงวดที่เหลือเข้าหมดนะครับ
เป็นความฝันทั้งนั้น
จ้ะ
อ่าเดี๋ยวขอโทรขอเบอร์โทรแม่ไว้ด้วยนะ
ฝันแม่นถือว่าฝันแม่น ถือว่าฝันแม่นน่าดูเลย อยู่อำเภออะไรครับคุณแม่
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
อ๋ออยู่อำเภอเมือง
อำเภอเมืองขอนแก่นด้วย
อืม สี่นาที
วันนี้จะจุดเลขธูปด้วยไหมคะ
ข้างหลังนั้นถูกตามเขาไหมครับ
จุด
จ้า
ถูกมาเยอะ
ถูกตามเขาเลยไหม
มา
หลัก
มา
ฮะ
หมื่น
ด้วยกัน
ถูกยี่สิบกว่างวดเหมือนเขาไหม เพิ่งมาขอ ไม่ค่อยมีโชคเอ้า ต้องอยู่ อ่าต้องอยู่กับคนมีดวงด้วยครับเด้อนะครับเหมือนคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล
ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
อ่า
ถูกมาแล้วยี่สิบเก้างวดนะฮะ
เพิ่ง บูชาปู่ไป งวดที่แล้วจ้ะ
งวดที่แล้วอืม
แล้ว บูชาปู่องค์ดำไป
องค์เป็นองค์เลยอ๋อ
องค์ใหญ่จ้ะ องค์พันห้าร้อยเก้าสิบ
โอ
ค่ะ
เก้าบาท
้เพิ่งบูชาปู่องค์ดำไป
คุณแม่คุณแม่ พูดใหม่จะชัดครับว่าถูกกี่งวดติดนะครับ
ยี่สิบเก้าจ้ะ
ยี่สิบเก้างวดติด
ติดเว้นสองงวด
จ้ะ เว้นสองงวด
งวดศูนย์นี่ถูกไหมครับ
ถูกจ้ะ
งวดศูนย์ยังถูกอยู่เนี่ย
ถูกออมสินกับ
อ๋อสี่ศูนย์
เก้าหนึ่งห้าจ้ะ
อือหื
อ
อื
ม
เอา
ยี่สิบเก้างวดหลุดไปสองงวด
โอ้ย
โอ้โหขนลุกทั้งตำหนักเลยสิ
ขนลุกเลยครับ เอานะครับไม่รวยไม่ได้แล้วนะครับเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
อ่าล่าสุดที่เราทำคลิปไป ถูก
ก็
สิบแปดงวดติดนี่มาอีกครับโอ้โหเกทับมาเลยครับยี่สิบเก้างวดติด
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ ยี่สิบเก้างวด
รวมแชมป์แล้วตอนนี้
หลุดไปสองนะครับ
อ่าคนอำเภอเมืองขอนแก่น
เศรษฐี จากอำเภอเมืองขอนแก่นสวัสดีครับ
โอ้โหล้มแชมป์แล้วครับตอนนี้อ่ะมีใครได้มากกว่านี้ไหมยี่สิบเก้างวดติดผมว่า อ่านอกจากคุณแม่อ่าคนนั้นแล้วก็มี คุณพี่คนนี้แหละนะ
น้องไออย่าลืมขอเบอร์โทรแม่
นะงวดนี้คุณแม่มั่นใจเลข ตัวไหนเดี๋ยวรอทูบบ่เลขทูบ
ค่ะเป็นกำลังจุดธูป
เลขทูบเลขทูบ
เลขธูปนี่มาจากบ้านเลยใช่ไหมคะอ๋อบูชามา
เอาอยู่กับปู่จ้ะ
เอา ผมมีไฟแช็กให้ด้วยนะครับเด้อ
นี่คนมีไฟ
นี่ผมมีไฟด้วยเอ้ยเหมือนมันจะมอดแล้วนะ ไหนล่ะ โอ้ไฟแช็กนี้ตั้งแต่อยู่หลักกิโลเลยนี่
อืม
เอา ฉุกเฉิน เวลา
เอา
นี่จ้ะ
คุณแม่มีเลขในใจมาไหม
มีอยู่จ้าแต่ว่าบ่ทันได้มั่นใจปานใดจ้ะ
เลขอะไรเอา เอาเอาบอกไว้ก่อน
อ๋อ ขอนิดนึง
นิดนึง
มื้อคืนนี่ฝันเห็นนั่นผู้เฒ่าไปหาไหมจ้ะ
ที่เข้า
อืม
ผู้เฒ่าไปหาสองคนจ้ะ บอกปู่ว่าสิมาแก้บน เห็นคือจังอันอาจารย์แหม่มอยู่ในอันธรรมนั่นไหมจ้ะ
อ๋
อืม
งวดที่แล้วอันจุดได้หนึ่งไอ้สี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่อยู่นี่
มอง
หนึ่งสี่หนึ่งธูปอันอยู่นี่
อืม
ค่ะ
พอจุดไหม แล้วก็ไปหมุนอันลูกลูกอันปิงปองอยู่ในอันนั้นได้สี่หนึ่งจ้ะ
ติดแล้วนั่นติดแล้วครับ ติดแล้วติดแล้ว
สี่
อืมมั่นใจเลข
งวดที่แล้วนะแต่ว่ามื้อนี้บ่ทันได้
อืม
ออมสินเลย ของออมสินออมสินแล้วจะมาเอา
อ๋อออมสินสี่หนึ่ง
อืม
ใหญ่
อืม
วันนี้ฝัน ฝันเห็น
ผู้เฒ่าสองคนเนาะ
ผู้เฒ่าผู้ชายผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้ชายจ้ะ
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้เฒ่าผู้ชายไปหา
ผู้เฒ่าผู้ชาย
สองคน เก้าสี่สอง เก้าห้าสองประมาณนั้น
ตองเลย
เก้าห้าสอง
ตอง
สอง
อ่ะเดี๋ยวเราลุ้นเลขธูปของคุณพี่ดวงเฮงนะครับถูกยี่สิบเก้างวดติดงวดนี้มั่นใจ อ่า ความฝันตัวเอง ฝันแม่นฝันแม่น อ่ะเดี๋ยวเราลุ้นเลขธูปกัน
จะฟ้อนถ้าแฟนถูกหวยจะฟ้อนอยู่หน้าหลวงปู่พี่ฟ้อนหมดคืนวันที่สามสิบเอ็ดนะ
ปู่องค์ดำครับมีป้ายเลยครับปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชครับ
เอ้ามาด้วยกันพี่อ๋อดูเลขธูปดิ มาด้วยกัน
อืม
แปดกับหกนะ หกกับห้าเหรอ
นะครับไปดูเลขดูเลขธูปกันต่อ ทีมเดียวกันบ่อันนี้ของคุณยายบ่
ที่มาด้วยกัน
แปดเก้า
อ๋อ
แปดเก้าแปดเก้า
ที่มาด้วยกันนะคะมีเลขธูปที่มาด้วยกัน
แปดตรงกันเลยครับเด้อแต่ว่ากลับหัวอันนี้แปดหก
เก้าเนาะ การเงินก็แปดหกนะคะ กลับหัวเนาะตรงกันนะคะ
ยังไม่เลิก
เราลุ้นตัวที่สาม
สี่หนึ่งนะ
สี่หนึ่งได้ออมสินแต่ว่าเพื่อนก็จุดได้หนึ่งสี่หนึ่งใช่ไหมคะ
อืม
สี่หนึ่ง แล้วมาวันอาทิตย์ก็มาจับลูกปิงปองกันหนึ่งสี่เหมือนกันหมดเลยทั้งสี่คน
ก็เลยได้ออม
ได้ตัวเลขเดียวกันหมดเลย
นี่ไม่ใช่เลขสี่ยี่บน แปดหกสี่บ่
แปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ด
เหมือนกันกลับหัวเลยเป็นเก้า
อืม
เป๊ะเลย ใช่ไหม
ตัวสุดท้ายเป็นอะไรพี่
ตัวท้ายน่าจะเป็น
น่าจะเป็นเจ็ดใช่ไหม
เจ็ดไม่เจ็ดก็สามนะ
ไม่เจ็ดก็เก้าหกเก้าหกเก้าหก
เจ็ด
แปดเก้า
ของคุณแม่
เก้าหกตัวเดียวกันนะ
หก
ดวงเฮงนะคะที่เพื่อนบูชา ปู่องค์ดำนะคะมาที่บ้านเนาะ
เข้าทั้งสามเลย
คล้ายๆกันกับของน้องเคน
อืมเพื่อนได้แปดหกเจ็ดนะคะ
เรียกเรียงนี่นี่แปดหกเจ็ด
ก็ แปดหกเจ็ดนะคะทุกท่าน
อืมเนี่ยขึ้นก่อน
เลขตรงกันแล้วแปดหกเจ็ดแน่นอนเนาะตัวนี้
อ่ามันไปเก้าเอาที่จริงเดียวกัน
เสียงคุณแม่ที่มาด้วยกันนะคะ
แปด เก้าห้า
แปดเก้าหก
อ้าวแปดเก้าหก แปดเก้าหกกับแปดเก้าห้าเอาตัวเดียวกันอีกแล้วเรา ขอให้มันมาเฮงๆทุกคนเด้อครับเด้อ